แม่ทำงานแม่ก็ว่างโทรถาม
เดี๋ยว ที่นั่นยังไง
ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือเปล่า
จะมีไหม
คือแม่ว่าบ้านบัญชีนึงอ่ะมันน่าจะหมดแล้วเพราะว่าแม่เข้าไปดู
อันนี้ก็ขาดมาเลย
อันนี้เหรอ
บัญชีมัน เหลือศูนย์ไง
อันนี้คือ
อีกบัญชีนึงมันเหลือ 120,000
นี่ไงนี่เป็นรางนะคือ
เออนั่นแหละแม่ก็เลยว่าจะโทรไปถามธนาคารว่า
ยังไงนะอันนี้ก็ไม่เกี่ยวดอกอันนี้
มันหมดหรือว่ามันยังไงทำไม
เอายาวตามนี้เลยเพราะว่าอันนี้เดี๋ยว
ในบัญชีป้า
นั่นได้
งานแค่นี้ใช่ไหม
มีแค่ศูนย์ ดอกอะไรก็ไม่มี
ฮะ
มันต้องยื่นออกมานี่เลย
เลย
มันต้องยื่นออก
ต้องยื่นออกมานี่
เพราะว่าถ้าไม่งั้นโมเล่มันจะ
แม่ก็ โทรไปธนาคาร
ลุกเขานู่น
ใช่ แล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวสองอันนี้เราก็เชื่อมติดเลย
มันจะได้ขยับนี่เป็นนี่
ก็ไปทำสวนด้วยแต่ว่าตอนนี้กำลังซ่อมไดอยู่
เชื่อมติดแล้วอันนี้ก็ค่อยสไลด์อันนี้
งานอันนี้ต้องขยับมานี่ที่ด้วยกันเนี่ยเนาะ
ไม่อยู่ตรงนี้แม่ก็ซ่อมไดอยู่แม่ก็ไป
มันไกลเกินนะ
ลองดูหนุ่น
มันก็รู้นี่มันเขีย
อืมรู้แท่นรู้มันใกล้ๆกันใช่ไหม
นี่
ดูที่นู่นอยู่ตรงไหน
อ๋อ
ลองเอา
เมื่อวานนี้ก็ได้มา 600 2 วันวันก่อนก็ได้200
จับโอ้โห
อ่ะวางเลยครับ
วันนี้ยัง เอาไปหลายคน
แค่แค่แค่
เขาไป
หลายคนถามว่า
ไม่ทันนะ
ก็7-8 โมงถึงบ่าย 3 โมงแล้วแต่ถ้าจะเร็วก็เลิกเร็ว เขาให้เป็นตังค์ แล้วก็เลิกเร็วก็กลับเร็ว
เอาเล็กอันนั้นมาวางใส่นี่
อืม ไม่เห็นทางของเขา
ยก
อันนั้นต้องออกไปจนถึงเกือบนู่นนะออกพี่
อืม
วางเลย
อ๋อ อันนี้มันจะ เนี่ยย้อนแสงอะไร
ตัง ต้มเนาะ
เนี่ยตรงนี้นะครับ
ตรงคือตรงตรงตรง
นี่
อืม
นี่เข้าไป
วันนี้ก็ทำวันนี้พรุ่งนี้ก็คนละตัง
แต่ถ้าถ้า ถ้าตั้งต่ำมันจะติดไหมล่ะเดี๋ยวนั่น
ทำหมดของไร่นี่เขาจะรักตัง
คือมันแค่นี้เลย
หรือยังไง
ทำเองแล้วก็เดี๋ยวก็ปลูกมัน
เดี๋ยวไป
ปลูกมันได้เยอะนะ แล้วอยู่กว่า
นี่ นี่
สวน
นี่อยู่แล้วตรงนี้
งานนี้ก็จะมาแป้ขอบนอก
ไม่ติ๊ก
งานนี้ก็ต้องติดกันเลยนี่ก็ ไม่วิ
เราไม่กินยังไง
แค่นี้แค่
งั้นต้องตัดนี่ก่อนตัดใส่นี่
ไหน
อืม
ตัดใส่นี่ตรงนั้น
เดี๋ยวงั้นเอานี่
ไม่ได้
เอาเล็กอันนี้ใส่แทนไปเลย
มันน่ะเหรอ
นี่
อืม
อืม
เดี๋ยวเราค่อยเชื่อมกันที่ไหนก็ได้
ก็อันนี้ก็ มันจะได้ให้ขามันจะกว้าง
มันหมดเลยไม่สบายเลย บ้านของลูกก็เลย
นี่ น่าจะอัน
มันมีอยู่แค่นี้แหละ เส้นเดียว
เดียว
ได้มาเส้นเดียว
ห้อง เขาไปสวนน้ำท่อม
ดูมีซื้อมาหลายเส้นแล้วก็ดี
นั่งดูประกวดลอตเตอรี่
โอเค
ตั้งแต่ตี 5
เมื่อกี้มันเป็นอะไร ที่มันเป็นอะไร
ไหน
ที่นี่
เมื่อกี้นะ
ไอ้ที่ทำเมื่อกี้
ตรวจน้องคุณแค่ตรวจแค่รางวัล
อย่างนี้ไปเลย
ที่หนึ่งไอ้รางวัลเลขท้ายไม่ได้ตรวจ
นี่ดี
มันไกลมันมาไกลปวดมันต้องติด
เพื่อเข้ามาใหม่
ก็ได้
มาไกลนี่มาก็ นี่มาขวาง
ได้
ตัวนี้มันแคบ
เขาให้ ตีไป
นี่อยู่ข้างนอกก็ได้
ๆ
ต้องอยู่ข้างนอก
อยู่นี่เลยนะ อยู่ตรงไหน
ไปตรวจของแก
หมายถึงว่าข้างนอกเนี่ยนะ
อืม
ประกบนอกนะ
นี่อยู่ข้างนอก นี่
อืม
อันเดี๋ยวบอกถึงตัดอันนี้ก่อนตัดอันนี้ในยาวเนี่ยสองอัน แล้วก็ลองใส่น็อตดู
อืม
นะ
อืม
จะแน่ไหมเนาะ
มันต้องเผื่อสไลด์ด้วยเนาะ
เกลือเลย
มันจะครึ่งนึงพอดีนึงไง รับไหม รับไหม
มองอะไรไม่เห็นแล้วนะช่างเอ้ยแมนอยู่ คือปิดไฟฟ้าว่าติ ก็ยังว่า ช่างก็หล่อหล่อ โสด พอแต่สึก ทิศพอแต่สึก <chuckles>